ส่วนของ Z-bar นะครับที่ผมได้โพสต์ไปนะครับ มีข้อดียังไงนะครับ เป็นเกือกที่ทำขึ้นโดยช่างนะครับผมได้รีวิวจาก paper มานะครับ ก็เขาใช้รักษาม้านะครับ โดยเฉพาะม้าที่มีภาวะอาการอักเสบนะครับ โดยเฉพาะบริเวณแถบๆส้นนะครับ ปกติแล้วนะครับม้าวางเท้านะครับก็คือจะมีแรงกดนะครับ กระจายน้ำหนักไปทั่วบริเวณผนังกีบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนที่มีการบาดเจ็บโดยเฉพาะส้นนะครับเขาก็จะเลี่ยงนะครับ ในส่วนของส้นหรือว่าในส่วนของบัวนะครับZ นะครับ ในส่วนของ Z-bar shoe นะครับก็คือนะครับเราจะไม่มีพื้นที่นะครับ ให้กับผนังกีบในส่วนที่มีกระบวนการอักเสบนะครับ คือเลี่ยงแรงกดตรงนั้นนะครับ ลดแรงกดนะครับ หรือการกระจายน้ำหนัก ไปยังบริเวณที่มีอาการอักเสบนะครับ ในส่วนของ Z-bar shoe นั้นก็จะสามารถปิดบัวได้เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะบัวที่ มีภาวะอาการอักเสบ มีการติดเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะลดแรงกดนะครับ โดยที่ให้นะครับเกือกนั้นนะครับ รับน้ำหนักนะครับ แล้วก็เว้นช่องในบริเวณที่มีอาการอักเสบนะครับ โดยเฉพาะหนังกีบ แล้วก็ปิดบังบัวในตำแหน่งที่มีอาการอักเสบนะครับ ก็จะทำให้ม้าสามารถที่จะวาง เท้านะครับ โดยที่ไม่มีอาการเจ็บปวดนะครับ หรือมีการเจ็บปวดน้อยลงนะครับ ในขณะที่เราทำการรักษานั่นเอง